สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เบนจะพาทุกคนนะคะ มาเบิงแปลงแหนแดงนะคะแล้วก็วิธีเตรียมแปลงแหนแดงนะคะ ว่าเบนใส่อะไรลงไปบ้างนะคะแหนแดงเบนถึงได้สวยได้งามดอกใหญ่ดอกฟูนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเบิงนะคะเคล็ดลับเลยนะคะเคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ นี่นะคะเคล็ดลับบ่ลับของเบนคือตัวนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอายี่ห้อไปให้มันเห็นยี่ห้อของน้ำนี่นะคะ เพื่อนๆลืมแกะออกขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวเบนจะกลับกล้องนะคะ เพื่อนๆ หลังจากเพื่อนๆนะคะ เตรียมบ่อหรือว่าเตรียมแปลงเสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แปลงนี้กับ3 เมตรคูณ7 เมตรเนาะเบนจะใส่ปุ๋ยคอกไป1กระคุนะคะนะเดี๋ยวนะ1กระคุนี่นะคะเบนใส่ไปแล้วเนาะเบนจะว่านก้อนนะคะแล้วเบนก็เปิดน้ำน้ำก้นเนาะกระคุนี้นะคะกระคุประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ใส่กระคุหนึ่งแล้วเบนก็จะเติมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเบนก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ขนาด 1.5 ลิตรนะคะ1ขวดนะคะ เบนก็จะเติมลงไปนะคะ เพื่อที่ให้ อินทรีย์ที่ดีนะคะ ไปทำลายอินทรีย์ที่ไม่ดีในน้ำในปุ๋ยเรานะคะ เพื่อการเร่งการเจริญเติบโตของแหนแดงให้ดอกใหญ่ดอกฟูนะคะ แล้วก็ทนทานต่อโรคนะคะแข็งแรงเนาะนี่แหละค่ะเคล็ดลับว่าลับของเบนมีอยู่แค่นี้นะคะ การเตรียมบ่อกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆบ่สะดวกเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดสูตรของเพื่อนๆก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ในกะละมัง ในบ่อซีเมนต์ในวงบ่อในสระธรรมชาติในไฮ่ในนาในคลอง ในคลองใส่ไก่ในโคกหนองนานะคะ ได้เมื่อที่มีน้ำนะคะแล้วก็ เน้นแค่ว่าเฮาลงปุ๋ยคอกให้พอนะคะ เพราะว่าอาหารของแหนแดงก็คือปุ๋ยคอกนะคะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ทุกๆ1อาทิตย์นะคะ ให้ฉีด ฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมสดก็ได้นะคะ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้น้ำหมักต่างๆที่เพื่อนๆทำนะคะเพื่อบำรุงเพื่อนนะคะ สามารถฉีดพ่นได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ฉีดตอน เย็นนะคะเพื่อนๆ บางชนิดก็แนะนำฉีดตอนเช้าก็ให้เพื่อนๆไปปรับใส่แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการใส่นะคะแล้วแต่พื้นที่นะคะของเพื่อนๆนะคะ เบนกะมาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากให้เพื่อนงามนะคะ งามแบบสวยฟูนะคะ กระตุ้นเพื่อนนะคะ ให้โตไวขยายเร็วนะคะ นี่ทำแบบนี้เลยนะคะ ให้ทำลักษณะเหมือนกับหน้าฝนนะคะทำฝนเทียมฉีดอย่างนี้นะคะ ถ้าบ่มีเวลานะคะ ถ้ามีเวลาก็คือทุกมื้อนะคะ ตอนเช้าก็ได้หรือว่าตอนแลงก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆ อย่างน้อยก็2 หรือ 3 วันครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ แต่แนะนำให้เพื่อนๆเขาแปลงแหนแดงซุมื้อนะคะ อาจจะมีแบบว่ามีหนอนมีบ่งมาลงสิเขาจะได้เห็นนะคะ แนะนำได้ว่าต้องเขาซุมื้อนะคะ นี่เฮาเลี้ยงได้แล้วเฮาก็สิได้แต่กำไรนะคะแหนแดงนี่คือซื้อแค่เทื่อเดียวนะคะ เพื่อนๆ แล้วขยายไปได้ตลอดชีวิตของเขาเลยนะคะ ขยายไปได้ตลอดชีวิตเราเลยนั่นแหละ ถ้าเราเลี้ยงได้นะคะ คือเขาจะได้ซื้อแค่ครั้งเดียวเด้อเพื่อนๆเด้อเฮาก็เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงไว้ซุหม่องก็ได้ค่ะ ในกะละมังในแบบว่า กระถางดอกไม้ในบ่อบัวจั่งซี้นะคะเฮาก็เลี้ยงได้หมดนะคะ ของเบนนี่คือบ่ได้ใส่ดินนะเพื่อนๆคือบอกไว้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่ดินนะคะ ใส่แต่ปุ๋ยคอกน้ำแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็อาจจะมีแบบว่าเสริมบ้างนะคะ ธาตุอาหารต่างๆ ฉีดพ่นบำรุงบ้างนะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะว่าหน้าไหนนะคะ ช่วย ควรจะใช้แบบไหนเนาะเฮาก็ใส่ปรับไปนะคะ นี่เลย นี่นะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับของเบนเลยนะคะ แค่นี้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้เบนขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจแหนแดง แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เบนด้วยนะคะ ในช่อง YouTube Story of Ben นะคะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย